ให้ตายสิ เราจะต้องรอที่นี่จนกว่าพวกมันจะมาเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ
รกุนาถ ก่อนที่ยามจะเปิดประตูมา เราจะต้องเข้าไปข้างใน ผ่านทางประตูลับนั่นให้ได้ท่านทยาถ้าพวกมันเข้าไปได้ความโกลาหลเกิดขึ้นทั้งเมืองแน่รกุนาถ กอดคัน ดูแลขามาด้วยรกุนาถกับข้าจะไปเอง ไปเถอะ
แล้วเราจะรอทำไมเนลสัน ลักษมีใบจะเปิดประตูให้เราเอง ลักษมีใบ บอกให้คนของเจ้าเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เงียบทำไม เจ้าไม่รู้เหรอว่าขัดคำสั่งข้าแล้วจะเป็นยังไง
ฆ่าข้าสิ หลังจากข้าตายแล้วเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ ประตูไม่มีทางเปิดถ้าข้ายังไม่ตาย
นี่เจ้ากล้าดียังไง
เดี๋ยวก่อนท่านลาได อดทนเอาไว้ก่อน ข้ารู้ดีว่าจะเปิดประตูได้ยังไง ทำยังไงดีโมโรปาน หลายวันมาแล้วเราไม่รู้ว่าราชินีท่านอยู่ไหน ไม่มีข่าวเลย แล้วเราจะให้จานคารี สวมรอยเป็นราชินีไปอีกนานสักแค่ไหน ถ้าประชาชนเริ่มสงสัยว่าราชินีไม่ออกจากวังล่ะเราจะทำยังไงกัน
ข้าเอง ก็เป็นห่วงเหมือนกัน ข้ามาที่นี่ทุกวันเพื่อรอให้มานู กลับมาที่จันซี
ดูนั่นสิท่าน
อ๋อ นัทนานาจากบีทู เข้ามาที่นี่เหรอ
แล้วเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ข้าจะไปดูเอง
ไป ไปบอกโมรปานว่านานาซาเฮบมาข้าคือบุตรของบาจิราวเปชวา เขาจะต้องมาหาข้าแน่
นาสิงราว นี่คือนานาซาเฮบเปชวา สั่งให้พวกเขาเปิดประตูเถอะ
ขออภัยด้วยโมรปาน เราจะเชิญเขาเข้าไปโดยราชินีไม่อยู่ไม่ได้นะ
นาสิงราวราชินีของเรารักนานาซาเฮบยิ่งกว่าพี่ชายทั่วไปซะอีก ต้องมีอะไรแน่ๆเขาถึงออกจากบิทูมาที่นี่ นาสิงราวไม่ต้องเป็นห่วงเราน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ของท่านบาจิราวซึ่งเป็นพ่อของนานาซาเฮบคนนี้ เราสนิทสนมกันมาหลายปี เจ้าก็รู้ว่านานาซาเฮบเป็นบุตรของท่านบาจิราว นานาซาเฮบเปชวา ถือธงขาวไว้ในมือ เจ้าจะกลัวเขาทำไมสั่งให้คนเปิดประตูเถอะ
ทหาร เปิดประตูได้
สวัสดี ท่านนานาซาเฮบเปชวายินดีต้อนรับสู่จันซี
ต้อนรับนานาน้องข้า แต่ไม่ต้อนรับข้าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
หยุดได้ ข้าต้องการให้จันซีได้รู้สึกว่า ราชินีของพวกเขาได้มาถึงแล้ว ดินแดนแห่งจันซีเป็นของเรา จันซีน่ะมันเป็นของข้า จันซี ที่มันเคยเป็นของเนวาวคามาตลอด จันซีที่เคยเป็นของลักษมีใบ ตอนนี้ราชินีของพวกเจ้ามาแล้ว ข้าคือราชินีแห่งจันซี
<laughs> ลาไดซาคา ดินแดนจันซี และพระแม่กาลีเข้าข้างข้า ไม่ใช่เจ้า
มาดูกันก็แล้วกันว่าใครกันแน่ที่พระเจ้าเลือก ลากตัวนางไป
นี่มันอะไรกันนะ เจ้าไม่รู้สินะทำแบบนี้แล้วจะเจออะไร
อะไร เจออะไรอย่างนั้นเหรอ บอกข้ามาหน่อยสิว่าข้าจะได้เจออะไร
นี่เจ้ารอดูเถอะเดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ผลที่ตามมา ปล่อยมานูของข้า ปล่อยมานูของข้าเถอะ เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะถอยไปหน้าไอ้แก เฮ้ยโอ้
ท่านพ่อ เนลสัน นับถอยหลังได้เลย นี่คือ วันสุดท้ายที่พวกเจ้าจะได้ทำชั่ว หลังจากนี้ข้าไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่ ไม่มีทาง นับถอยหลังได้เลย
ไปได้แล้ว
นี่มันอะไรกันนั่นมัน ราชินีของเราใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกจะเป็นราชินีของเราได้ยังไงล่ะ ท่านราชินีน่ะอยู่ในวังนะ
ถ้าราชินีอยู่ในวังแล้วคนคนนี้คือใคร พระเจ้า จะเกิดอะไรขึ้นอีกเนอะ
เจ้าคือใคร
เงียบก่อนนะ ข้าทยาเอง รถข้ารากุนาถเอง
เกิดอะไรขึ้นทัตยา แล้วท่านราชินีล่ะ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ฟังนะจากข่าวลี ตอนนี้เราไม่มีเวลามาคุยกัน เราต้องไปจากที่นี่ในทันที เร็วเข้าไปจากที่นี่ซะ
ติดต่อไปหาฮามิตันว่าเรามาถึงจันซีแล้ว ให้มันเตรียมกองทัพเอาไว้ครั้งนี้อย่าให้มีความผิดพลาด ปิดประตูทั้งหมดห้ามให้ใครออกจากจันซี ปิดทั้งวังซะ ห้ามให้ใครเข้าออกวังอย่างเด็ดขาด
ได้ท่าน
มองข้าแบบนี้ทำไมล่ะท่านราชินี โอ้ใช่ใช่ใช่ สงสัยสินะว่าคนตาเดียวอย่างข้าโค่นเจ้าได้ยังไง
เงียบซะไอ้อังกฤษ
โอ้
ดาโมดา
ไม่มีใครปลดแม่ข้าออกจากบัลลังก์ได้
<laughs>
เฮ้ย ปล่อยแม่ข้าซะ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ดาโมดา
นี่
เจ้าไม่ละอายเหรอ ที่เรียกตัวเองว่าสตรี เจ้าคือความหม่นหมองของผู้หญิงข้าเกลียดผู้หญิงอย่างเจ้า คนอย่างเจ้าไม่เคยเคารพความรู้สึกของเด็กน้อยด้วยซ้ำ
ข้าไม่มีความรู้สึกและไม่เชื่อด้วย เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่คนกระจอกกระจอกจะเชื่อ เก็บน้ำตาของเจ้าเอาไว้ ข้าไม่อยากจะดูการแสดง หลังจากนี้ ต่อให้เจ้าอยากจะร้อง เจ้าก็ร้องไม่ออก เก็บน้ำตาเอาไว้ ถอยไป
เดโมดา เดโมดา
ท่านแม่
เอาตัวนางไป เราเข้า นี่ ดูบัลลังก์ของเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าหลังจากนี้ มันจะกลายเป็นของของข้า วันนี้บัลลังก์จะเป็นของลาไดซาคา วิญญาณของบรรพบุรุษจะได้ไปสู่สุคติ
หยุดนะท่าน นี่ท่านลืมอะไรไปแล้วงั้นเหรอ หม่อมฉันสัญญาว่าจะให้บัลลังก์กับท่านเพื่อเป็นของขวัญ
อ๋อ <laughs> ข้าลืมไปแล้วนะเนี่ย ถ้างั้น ก็เอาสนธิสัญญามาสิ นี่อะไรกันเนลสัน มันไม่มีอะไรเขียนอยู่ในนี้เลยนะ
<laughs>
นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาหัวเราะไหนล่ะสนธิสัญญาของข้า
สนธิสัญญางั้นเหรอ สนธิสัญญางั้นเหรอ <laughs> ไม่มีหรอกสนธิสัญญานั่น แม่คุณข้าไม่เคยจะให้อะไรกับเจ้าอยู่แล้วล่ะเจ้าทำอะไรให้กับเมืองของเจ้าได้บ้างล่ะ เราอยากจะกำจัดลักษมีใบออกไปตั้งหากเล่า เราก็เลยใช้เจ้านานาซาเฮบและก็กองทัพของเจ้าไงล่ะ
เนลสัน
เฮ้ย
เฮ้ย
จับลาไดสาคาซะ
เนลสัน สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งของธรรมดา มันคือมงกุฎของชาวอินเดีย มันคือเกียรติและศักดิ์ศรี เจ้าไม่ได้แค่ยามพวกเรา แต่เจ้ายามคนอินเดียทั้งประเทศ เจ้าจะต้องได้รับการลงโทษ
<laughs> อินเดีย <laughs> อินเดียบ้าอะไรกัน พวกเจ้าน่ะเป็นทาสทาสชั้นต่ำ ทาสไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นแหละ พวกเจ้าน่ะเป็นแค่ทาสที่ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น
เนลสัน
ความโลภ ความเห็นแก่ตัวของพวกเจ้ามันน่าหัวเราะ ลืมไปแล้วเหรอว่า ในสมัยก่อนนั้น บรรพบุรุษของพวกเจ้ามาที่นี่ มาเพื่อขอที่พักพิงจากพวกเราชาวอินเดีย พวกเจ้ามาขอทำธุรกิจเท่านั้น
ข้าไม่ต้องการให้ใครช่วย ข้าคนเดียวก็จัดการกับพวกมันได้สบาย
เฮ้ยไอ้อังกฤษ
อืม อืม <laughs>
อย่ารีบด่วนสรุปไปเลย
งั้นเหรอ <laughs> ข้าไม่เคยเห็นใครโง่บรมเท่าสองคนนี้มาก่อนเลย ผู้หญิงพวกนี้นี่ <laughs> พวกนี้ไม่ควรจะมายุ่งในเรื่องของผู้ชาย การปกครองบ้านเมือง การเมือง การเป็นราชา มันเป็นโลกของผู้ชาย ผู้หญิงก็อยู่ส่วนผู้หญิงอ่ะดีแล้ว ไหนจะยังเป็นผู้หญิงอินเดียยิ่งแล้วใหญ่ พวกเจ้าตกใจสินะ เจ้าบ้าไปแล้วงั้นเหรอ พวกเจ้านี่บ้าไปแล้วใช่ไหม
ข้าสมเพชความคิดต่ำๆของเจ้าต่างหากเลย คนบาปชั่วช้าอย่างเจ้า ไม่มีทางเข้าใจความยิ่งใหญ่ของผู้หญิงหรอก หาว่าผู้หญิงอย่างเราเป็นคนไร้ศักยภาพ แล้วเจ้าล่ะ ผู้ชายที่เก่งกาจ เจ้าเล่ห์ กลับต้องก้มหัวให้ข้าไม่ใช่เหรอ ราชินีของเจ้า ไม่ใช่ผู้หญิงหรือยังไง แล้วก็อย่าลืมนะเนลสัน ถ้าผู้หญิงอินเดียต้องการจะครองโลก พวกเราก็ทำได้ แล้วเจ้าน่ะคือใคร ก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่รัฐบาลชั้นล่าง ที่คอยก้มหัวให้ราชินีอย่างเรา
ลาไดซาคา เจ้านี่บ้าไปแล้วงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะเราได้งั้นเหรอ <laughs> พวกอินเดียโง่ พวกผู้หญิงที่น่าขำ
เฮ้ย กองทัพข้าก็เกินพอที่จะจัดการเจ้า
กองทัพงั้นเหรอ อ๋อใช่ใช่ ข้าได้จัดการไว้แล้วล่ะ นานาซาเฮบ จากอินเดียตะวันออก เราขอสั่งให้เจ้า ได้ครองกองทัพแห่งอชาต่อไป คุมกองทัพควบคุมความปลอดภัยของจันซีด้วย
ปล่อยนะ ปล่อยนาง ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ ข้าบอกให้ปล่อยนาง ปล่อยนางนะไม่งั้น
ข้ากลับมามีความสุขสักทีนะลักษมีใบ วันนี้นางกำลังร่ำร้อง และเจ้า ก็ต้องตายเจ้าจะต้องโดนแขวนคอ เจ้ารักสามีกับลูกของเจ้ามากสินะ เจ้าไปเจอพวกมันในสวรรค์ก็แล้วกันลักษมีใบ มองว่าตัวเองโชคไม่ดีก็แล้วกันนะ เพราะว่าข้าสามารถ ฆ่าลูกชายของเจ้าดาโมดาได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าข้าไม่มีทางฆ่าเจ้าแบบง่ายๆเหมือนดาโมดาหรอกนะ เจ้านะจะต้องตาย อย่างทรมาน
ไม่ เก่งจริงก็ปล่อยข้าคอยดู ว่าข้าจะทำอะไรกับเจ้าได้บ้าง
<laughs>
ข้าสาบานว่า ข้าจะฆ่าเจ้าอย่างไม่เมตตาแม้แต่นิดเดียวเลย ข้าคือความตายที่กำลังจะมาเยือนความตาย
เจ้าจะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ใช่เนลสัน นางจะฆ่าเจ้า ราชินีแห่งจันซีได้เกิดขึ้นมา บนโลกใบนี้เพื่อมาปราบคนชั่วอย่างพวกเจ้านั่นแหละ พวกแกเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี ฟังให้ดีนะ ราชินีลักษมีใบ จะประทับร่างเป็นพระแม่ทุรคาแล้วจัดการเจ้า นักรบหญิงลักษมีใบ จงเจริญ นักรบหญิงลักษมีใบจงเจริญ
หุบปาก เฮ้ย
เฮ้ยไอ้อังกฤษ ถ้าเจ้าทำอะไรราชินีลานได้ ข้าจะทำให้เจ้า ทรมานจนตายแบบต้องร้องขอชีวิต แต่ไม่มีเสียงจะร้องออกมาเลยคอยดู จำเอาไว้เนลสัน จากวันนี้ ถ้าข้าเห็นหน้าเจ้าอีก หัวเจ้าหลุดจากบ่าแน่นอน นี่คือ คำสาบานของลักษมีใบ ต่อพระแม่ทุรคา